เมื่ออีฉันอยากได้ภาพพายุ สู้ชีวิตไปค่ะ แต่ชีวิตดันสู้กับ พายุสู้กับอีฉันค่ะทุกคน ใครจะไหวงานนี้ไปก่อนเลย สู้ชีวิตมากทุกคนอีฉันก็อยากได้ภาพที่แบบว่า พายุนะคะ ฉันก็กลัว หลังบ้าน ทุกคนเสียงลมเสียงฝนทั้งภูเขาแบบ น่าย่านมากอะดูท้องฟ้า ไหนๆก็มาแล้ว ทุกคน สู้ชีวิต อ้ายน่ากลัวมากอะทุกคน ลุกลุก อุ้ยเป็นตาย้านพายุเมืองสวิตเซอร์แลนด์อย่างคือเป็นตาย้านแต่วะ โอ้ทุกคนดู ในขณะนี้ลูกๆอีฉันก็สู้ลมกันไปค่ะลูกสู้ค่ะ ลมมาแต่ลูกอีฉันยังสู้ค่ะ